بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته กับความรักความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับประสบกับพี่น้องทุกๆท่านเลยนะครับพี่น้องครับหลังจากละหมาดซุบฮีเสร็จตีห้าเราก็มาฟังนะครับคลิปสั้นทุกวันเลยครับวันละห้านาทีห้านาทีโดยเฉพาะในช่วงซุนกอดานี้ผมจะเอาเรื่องเกี่ยวกับกิจการฮาลาลพี่น้องก็กดไลค์กดแชร์กันออกไปนะครับทาง YouTube ทั้งมุสลิมไม่ใช่มุสลิมควรที่จะรู้เรื่องนี้นะครับจะได้ปิดประเด็นของกลุ่มคนกลุ่มอปปสที่พยายามจะทำลายเรื่องนี้เหลือเกินเพื่อที่เพราะว่าถ้าเรื่องเรื่องฮาลาลถูกทำลายเศรษฐกิจของชาติมีปัญหาเลยพี่น้องนะครับหัวข้อวันนี้ก็น่าสนใจครับทำไมต้ององค์กรศาสนาอิสลามทำไมต้องกรรมการกลางทำไมต้องเป็นคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดเท่านั้นที่สามารถรับรองฮาลาลได้ทำไมอย.ไม่รับรองทำไมกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงอะไรต่ออะไรไม่รับรองเอาเลยครับพี่น้องวันนี้กระจ่าง พี่น้องครับการรับรองกิจการฮาลาลไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยบนโลกใบนี้ นะครับผมบอกแล้วเมื่อวานนี้สิบประเทศที่ส่งออกฮาลาลนั้นส่งออกฮาลาลไปสู่ตลาดโลกไม่ใช่ประเทศมุสลิมเลยแต่ทุกประเทศต้องใช้องค์กรศาสนาอิสลามในออสเตรเลียในนิวซีแลนด์ที่ผมไปเขาก็ใช้อิหมัมตามมัสยิดเวลาเราไปอเมริกาเขาก็ใช้องค์กรไอฟังกาซึ่งไอฟังกานี้ก็จะทำ เอ็ม โอ ยู เอ็ม โอ เอ สัญญากับจากิมของมาเลเซียในประเทศนั้นประเทศนี้เขาจะมีองค์กรศาสนาบางทีเขาไม่มีเขาก็ไปทำสัญญากับ มาเลเซียบ้างอินโดนีเซียบ้างหรืออะไรบ้างนะครับแต่ว่าทุกประเทศเขามีมีมุสลิมมีมัสยิดเขาก็จะให้อิหมัมตามมัสยิดที่มีความรู้มารับรองฮาลาลเพื่อการเพื่อการขายสินค้าให้กับประเทศโลกมุสลิมหรือที่ไหนก็ตามที นี่คือคำตอบและประเทศไทยเราล่ะมุสลิมมีไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ต้องไปรับรองผลิต กิจการที่เป็นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านทำไมไม่ให้รัฐบาลทำก็ด้วยด้วยอันด้วยเหตุผลเดียวกัน คือความเชื่อถือโดยเฉพาะประเทศไทยเป็นเมืองพุทธทุกคนรู้เมืองไทยเป็นเมืองพุทธมุสลิมมีนิดเดียวถ้ารัฐบาลทำปุ๊บการส่งออกไปสู่ประเทศมุสลิมจบเลยเขาไม่เชื่อถือพี่น้องเขาไม่เชื่อถือ นะครับแต่ถ้าบอกมีองค์กรศาสนาอิสลามนะครับมีเชคกุนมีท่านจุฬาราชมนตรีเป็นผู้นำสูงสุดแล้วเป็นหน่วยงานที่ได้รับเป็นผู้รับรองฮาลาลแล้วส่งโอ้โหทุกประเทศยอมรับทุกประเทศยอมรับโดยเฉพาะประเทศไทยผมอยากจะบอกเลยว่า เหมือนเสมือนหนึ่งเป็นประเทศเดียวในโลกเลย ที่อะไรครับที่องค์กรศาสนาคือคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดสี่สิบจังหวัดหรือคณะกรรมการอิสลามประจำมัสยิด สี่พัน กว่าแห่งมีกฎหมายรับรองครับพี่น้องประเทศอื่นเขาต้องไปจ้างจ้างอิหมัมจ้างคนนั้นคนนี้แต่ประเทศไทยเรานั้นฮะพี่น้องมุสลิมมีกฎหมายรับรองเรียกว่าพระราชบัญญัติการบริหารองค์กรศาสนาอิสลามปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ และอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งไทย อำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดมีอยู่ข้อหนึ่งได้ถูกระบุไว้ในกฎหมาย นะครับว่าเป็นผู้รับรองภารกิจหรือกิจการศาสนาอิสลามในจังหวัดนั้นๆเพราะฉะนั้นกฤษฎีกาได้ตีความแล้วว่าการรับรองฮาลาลนั้นเป็นเรื่องของศาสนาจึงเป็นหน้าที่ขององค์กรศาสนาที่มีกฎหมายรองรับจังหวัดผมจังหวัดสมุทรปราการนะครับก็มีฮาลาลเยอะแยะเลยองค์กรคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดก็จะเป็นผู้รับรองในจังหวัดที่ไม่มีกรรมการจังหวัดประเทศไทยเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดมีกรรมการจังหวัดอยู่สี่สิบจังหวัดก็จะเหลืออีกสามสิบเจ็ด อ่า สามสิบเจ็ดจังหวัดที่ไม่มีกรรมการจังหวัดก็จะเป็นหน้าที่อำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยพี่น้องทั้งหลายทั้งปวงต่างๆเหล่านี้ นะครับคือคำตอบว่าทำไมนะครับต้องใช้องค์กรศาสนาอิสลาม นะครับทำไมไม่ใช้กระทรวงนั้นรัฐบาลนี้ถ้าใช้เมื่อไหร่พี่น้องความเชื่อถือในต่างประเทศจบเลยหลายคนบอกเอ๊ะทำไมไม่ให้เอาเอกชนทำไมให้รัฐบาลก็อย่างที่บอกนะครับเพราะองค์กรศาสนานั้นมีที่มาที่ไปมีกฎหมายรองรับแล้วมีมาอย่างยาวนานอย่างยาวนานพี่น้องนะครับยาวนานมากกว่า หกเจ็ดสิบ ปีตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด จนถึงทุกวันนี้นะครับก็ฝากให้พี่น้องได้รับรู้รับทราบแล้วก็กดไลค์กดแชร์กันออกไปแล้วก็ไปเล่าให้ลูกหลานให้พี่น้องให้พี่น้องต่างศาสนิกได้รับรู้รับทราบนะครับวันนี้จากลาพี่น้องครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์